เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าผมจะคัดคำถามนะครับที่หลายๆคนนะครับถามเข้ามาแบบเยอะเหลือเกินนะครับ บางคำถามนี่เรียกได้ว่าถามกันทุกคลิปไปเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆครับทำไมพี่ไม่ลงเกม ARK นะครับ เกม ARK เนี่ยจริง ๆแล้วนะครับ ผมก็ลงทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูดีกว่าว่าวิธีที่จะดูเกม ARK ของผมง่ายๆเนี่ยทำยังไง โอเคนะครับ ให้เราเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ตัว Y เข้าไปก่อนนะครับ ตัว Y ก่อน โอเค มันจะขึ้น YouTube แบบนี้ใช่ไหม เข้ามาที่ YouTube นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ YouTube แล้วนะครับ ก็ให้เราพิมพ์คำว่า BGZ ไปนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นรูป Bon Gamer แบบนี้ ใครใช้มือถือก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าใช้ในคอมก็กดคลิกที่ Bon Gamer ตรงนี้เลย โอเค หลังจากนั้นก็เข้ามาที่วิดีโอนะครับ แบบนี้ เราก็จะเห็นว่าใน 1 วันเนี่ยผมลงคลิปแบบค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะขึ้นว่า 2 วันที่ผ่านมานี่คือวันเดียวลง 2 คลิปนะครับ แบบนี้ เนี่ยขึ้น 2 วันที่ผ่านมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ 3 วันที่ผ่านมา 4 วันที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้คือลงทั้ง ARK แล้วก็ไอเกมล่ายักษ์ด้วยนะครับ นี่ไง ผมลง ARK เนี่ยดูดิ ลงแทบทุกวันนะครับ ผมจะเว้น ARK ก็แค่อาจจะอาทิตย์หนึ่งนี่จะเว้นแค่วันเดียวนะครับ แค่นั้นเอง ก็ถือได้ว่าแบบเป็นอะไรที่ลงเยอะมากๆนะครับ ไปหาดูกันได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ดูเนี่ยคลิปใหม่หมดแล้วนะครับ ก็สามารถกดมาที่ playlist ได้นะครับ ตรงนี้ใน playlist มันก็จะมีแบบคลิปเก่านะครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม ARK นะครับ เกมอื่นคือมันมีหลายเกมมากๆ ไปสามารถแบบหาดูกันได้นะครับ Attack on Titan อะไรก็มี Horizon Zero Dawn นะครับ GTA ก็จะมี 3 part นะครับ ก็สามารถย้อนดูกันได้โอเค ก็เป็นการแบบตอบคำถามนะข้อแรกไปแล้ว ข้อที่2นะครับผมอายุเท่าไหร่ ก็ตอนนี้นะครับ 30 กว่าก็กำลังจะเข้าสู่ 31 นะครับ เร็วๆนี้สำหรับคำถามข้อที่3นะครับ ก็มีคนถามว่าบ้านผมอยู่ที่ไหน ผมก็อยู่ที่ภาคใต้นี่เลยครับ แต่ว่าบ้านผมอยู่ไหนนี่ก็มันเป็นแบบว่าส่วนตัวนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกเพราะว่าผมอยากจะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปครับ อยากจะอยู่แบบธรรมดากินข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยปกติ ถ้าเกิดว่ามีคนรู้จักผมมากไป มีคนมาหาผมทั้งวันทั้งคืน ผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ส่วนคำถามที่4นะครับที่ว่าผมทำงานอะไรเนี่ย จริง ๆ แล้วผมก็เคยผ่านงานแบบมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ลำบากแค่ไหน ผมก็ทำมาหลายอย่างมาก งานโรงงานนี่ผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะตั้งแต่สมัยแบบค่าแรงนะครับ191 บาทมั้งตอนนั้น ผมก็ทำมาแล้ว มันจะเริ่มที่ 187 ก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ 187 แล้วก็ไป 191 194 แล้วก็ไป 200 อะไรประมาณนี้ครับ จนมาอยู่ที่ 300 ผมก็ได้เก็บเงินแล้วก็ตัดสินใจที่จะออกจากโรงงานนะครับ เมื่อไม่กี่ปีก่อน เพื่อมาทำอาชีพส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ ได้มีเวลาว่างเล่นเกมมากขึ้น จนมาแบบมาได้เล่นเกม ARK นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า ชอบเล่นเกม ARK แล้วก็เห็นมีแบบคนไปขอตามคลิปของคนอื่นอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะครับณตอนนั้นนี่เกม ARK มันหมดความนิยมไปแล้ว ช่องดังๆเขาก็ไม่เล่น ผมก็คิดว่าผมคงจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าช่วยให้ น้องๆเหล่านี้เนี่ยได้มีเกม ARK ดูนะครับ จะได้แบบคลายเหงาคลายเศร้า ผมก็เลยทำช่อง ARK ขึ้นมา ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีใครดูผมหรอก ผมทำมาก็แบบ อาจจะโดนด่าจาก แฟนคลับนะครับ จากช่องนู้นช่องนี้ว่าผมเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีเหมือนคนนั้นไม่ดีเหมือนคนนี้นะครับทำไมไม่พูดเหมือนคนนั้นทำไมไม่พูดเหมือนคนนี้ ผมก็บอกเขาไปว่า ผมจะพูดแบบที่ผมเป็นนี่แหละ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งทุกๆคนเนี่ยจะชอบผมก็ต้องชอบในแบบที่ผมเป็นไม่ใช่ว่าผมไปพูดตามคนนู้นคนนี้ ผมก็ตอบไปแบบเงี้ยก็จบไปนะครับ และในที่สุดผมก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยชื่นชอบในเกม ARK ของผมได้ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ทำไมถึงไม่เปิดหน้า สำหรับในข้อนี้เนี่ยมันเป็นข้อที่แบบ สำคัญมาก แล้วก็ผมไม่ใช่คนที่หยิ่งอะไรนะครับ คนที่เคยรู้จักผมเนี่ยก็จะรู้ดีว่าผมเป็นคนแบบธรรมดามากๆครับ ธรรมดาแบบสามัญชนทั่วไป ที่ผมไม่เปิดหน้านะครับ ก็เพราะว่าผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย ชื่นชอบในผลงานนะครับ เพราะว่า ผมขายในผลงาน ผมไม่เคยได้ใช้หน้าต่างผมในการแบบว่าหายอดซับมาตั้งแต่ที่ผมเริ่มเปิดเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดหน้ามาเลย แล้วก็ผมเนี่ยก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งครับ ไม่ได้พิเศษเลิศเลอหรือว่าดีกว่าใครนะครับ ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเวลาไปกินข้าวแกงผมก็ไปสั่งธรรมดาเหมือนคนอื่นนี่แหละ ต้องรอนะครับ ไม่มีแบบว่าได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เข้าแถวเหมือนกัน ซื้อ KFC ผมก็ต้องเข้าแถว ซื้อทุกอย่างผมก็ต้องเข้าแถวนะครับ ซื้อรถอะไรก็คือทำเหมือนทุกคน แต่ว่าคนดังเนี่ยบางทีก็จะได้อภิสิทธิ์เหนือชาวบ้านเขา เพราะนั่นมันไม่ใช่ตัวตนของผมนะครับ ผมเป็นคนธรรมดา ผมต้องการแบบ ทุกอย่างที่แฟร์ ผมต้องการให้ทุกคนบริการผมเหมือนกับผมเป็นคนปกติทั่วไปแค่นั้นแหละครับ นี่คือสิ่งที่ผมแบบต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าใครชื่นชอบในตัวผมเนี่ยก็หวังว่าทุกๆคนคงจะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรู้จักทุกคน สำหรับตัวผมนะครับที่ผมคิดจริงๆก็ผมถือว่าทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยเป็นพี่น้องของผมเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยผมจะได้อ่านคอมเมนต์แนะนำแบบนู้นสอนแบบนั้นนะครับ ผมก็รับมาแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขไง ผมจะไม่เหมือนคนอื่นที่ว่าเฮ้ยสอนไม่ได้พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะพยายามแบบรับเข้ามาโอเคนะครับ ก็ใน part นี้คิดว่าคงจะตอบแบบหลายๆคำถามนะครับ ให้ทุกๆคนได้เข้าใจกันแล้วนะครับ หวังว่าทุกๆคนนะครับคงจะเข้าใจสาเหตุเกี่ยวกับ คำถามทั้งหมดที่ได้ถามมาตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าไงใน part นี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ